จุดยุทธศาสตร์ของเกมฟุตบอลครับหนีไม่พ้นตรงกลางสนาม และในยุคสมัยใหม่นะครับมิดฟิลด์ตัวรับไม่ใช่เพียงแค่การตัดเกมเท่านั้น นี่คือปัจจัยสำคัญหลักครับในฟุตบอลยุคใหม่ที่คุณต้องมีหมายเลข6ที่ทำได้มากกว่าแค่ปะทะแย่งบอลหรือแม้กระทั่งการพุ่งเสียบต่างๆ นั่นเป็นที่มาของมาเอสโตรครับมิดฟิลด์ตัวรับยุคใหม่ที่เต็มไปด้วยมันสมองการออกบอลแม่นยำเปลี่ยนจากเกมรับเป็นรุกภาพของโรดรี้ลอยเข้ามา ชาบี อลอนโซ เซโย บุสเกต และไล่เลียงมาถึงณปัจจุบันนี้ บางทีเราอาจจะต้องเพิ่มชื่อของมาติน ซูบิเมนดี้เข้าไปด้วยครับ การขยับตัวครั้งสำคัญของซูบิเมนดี้ครับในการย้ายมาอยู่กับอาร์เซนอลคำถามที่มันตามมาก็คือเขาจะทำให้แดนกลางของทัพปืนใหญ่ยกระดับขึ้นได้มากน้อยแค่ไหน ติดตามไปที่นี่กับ Footballista Story โดยผมยักษ์เมน แสตนด์ครับ
Main Stand Stories เรื่องราวกีฬาที่มากกว่าผลการแข่งขัน Footballista by จิตรกร ศรีคำเครือ
สวัสดีครับต้อนรับเข้าสู่ฟุตบอลลิสต้าของเรานะครับ ว่ากันด้วยเรื่องของแดนกลางหมายเลข 6 ที่เข้าสู่ยุคใหม่ณปัจจุบัน ถ้าเราเท้าความกันไปครับ ฟุตบอลสมัยเก่า ไล่เลียงกันมายุคปลาย 80 ต่อ 90 บางทีภาพจำของมิดฟิลด์ตัวรับเนี่ย มันอาจจะเป็นคำว่า hard man ครับ เข้าปะทะดุดันพุ่งเสียบ เบียดแย่ง เตะทุกอย่างที่ขวางหน้า แต่ฟุตบอลมันก็เหมือนกับทุกๆเรื่องของโลกใบนี้แหละครับ ย่อมมีวิวัฒนาการและความต้องการการเรียกร้องจากมิดฟิลด์ตัวรับมันก็เพิ่มเติมขึ้นมาครับ นอกจากจะเป็น hard man แล้วคุณต้องเป็น conductor ได้ด้วย เป็นวาทยากรในวงดนตรีออเคสตราที่คุมจังหวะได้ เลือกจังหวะเล่นได้ รับจ่ายได้ เอาตัวรอดในพื้นที่แคบๆได้ มันจึงเป็นที่มาของจุดกำเนิดครับของคำว่ามาเอสโตรเนี่ยแหละครับ ซึ่งเราก็ไล่เรียงกันไปครับว่าตัวอย่างที่มันน่าสนใจอย่างมีหลายคนมากครับอันเดรีย ปิโลนี่ก็ใช่ ชาบี อลอนโซก็ใช่ ไล่เรียงมาถึงเซโก บุสเกตที่อยู่ในยุคร่างทองของทีมต่างดาวอย่างบาร์เซโลนาหรือแม้กระทั่งโรดรี้ณปัจจุบัน ซึ่งเคยไปถึงในระดับรางวัลบัลลงดอร์เรียบร้อยแล้ว เพียงแต่ว่าถ้าเรามองเจาะไปที่ตัวของมาร์ติน ซูบิเมนดี้ครับ หลายคนบอกว่าวิธีการมันสมองจังหวะการเล่น มีการยกไปเปรียบเทียบกับเซโก บุสเกตในยุคร่างทองนั่นแหละครับ ซึ่งในยุคนั้นคนที่ปรุงแต่งให้บุสเกตกลายเป็นมิดฟิลด์ตัวรับระดับโลกก็คือเป๊ป กวาร์ดิโอลาครับครั้งหนึ่งครับเป๊ปเคยเปรียบเทียบกับตำแหน่งมิดฟิลด์ตัวรับตรงนี้นะครับบอกว่ามันก็เหมือนเวลาที่คุณนั่งรถไปนะครับและคนที่เป็นมิดฟิลด์ตัวรับก็คือคนที่นั่งอยู่ข้างหลังครับแต่ความคิดความอ่านมันถูกส่งต่อไปถึงคนขับได้ครับว่าจะต้องทำอย่างไร เลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาพุ่งตรงหรือแม้กระทั่งการปะทะต่างๆมันก็คล้ายๆที่ว่ามิดฟิลด์ตัวรับนั้นสามารถ control ให้ทุกคนโดยเฉพาะในแนวรุกเนี่ยเล่นเกมรับตามไปด้วยซึ่งซูบิเมนดี้มีคุณสมบัติตรงนั้นครับจากจุดเริ่มต้นที่เรอัลโซเซดาดครับมันเป็นการพบเจอกันของนักเตะในตำแหน่งนี้จาก2ยุคครับณเวลาตรงนั้นเนี่ยซูบี้เป็นเด็กดาวรุ่งของเรอัลโซเซดาดกำลังอยู่ในชุด B อยู่ครับซึ่งคนที่เป็นโค้ชโซเซดาดทีมชุด B ณตอนนั้นครับก็คือชาบี อลอนโซ่ครับหนึ่งในมาเอสโตที่สมบูรณ์แบบเหลือเกินครับมันเหมือนเป็นการถ่ายทอดทุกสิ่งอย่างครับจากอลอนโซมาถึงซูบิเมนดี้แรกเริ่มทีเดียวเนี่ยซูบี้ก็เหมือนมิดฟิลด์เชิงรับทั่วๆไปแหละครับจะออกไปแนวแบบเป็น box to box ด้วยซ้ำไปใช้พลังงานเยอะวิ่งขึ้นลงตามประสาเด็กดาวรุ่งที่พลังงานเหลือล้นเหลือเกินแต่ก็เป็นอลอนโซเนี่ยแหละครับที่มาปรุงแต่งใหม่จากที่เคยเป็นสายวิ่งพล่านอลอนโซบอกว่าลองวิเคราะห์ให้มันเยอะขึ้นใช้ความคิดความอ่านและมันสมองในการคาดการณ์ล่วงหน้าให้มากขึ้นและลองดูซิว่าในจังหวะนั้นเนี่ยคุณจะต้องมีซีนอยู่ในหัวหรือเป็นทางออกของตัวเองเนี่ยให้มากที่สุด เพื่อจะได้เจอเส้นทางที่มันถูกต้องที่สุดครั้งหนึ่งครับซูเบนดี้เคยบอกว่าอลอนโซเนี่ยแหละครับที่เข้ามาปรับเปลี่ยนทุกสิ่งอย่างสองคำหลักๆครับที่เขาจดจำมาได้ก็คือ 1. วิเคราะห์ให้ได้ครับจังหวะนั้นคุณต้องทำอะไรและ2ก็คือคาดการณ์ล่วงหน้าครับว่าก่อนที่บอลมันจะเข้ามาหรือหลังจากที่ได้บอลแล้วคุณจะต้องทำอะไรต่อไปมันเป็นปัจจัยหลักๆครับของตำแหน่งมิดฟิลด์เชิงรับยุคใหม่ที่คุณต้องมีส่วนร่วมกับเกมรุกได้ด้วยและพอมันผ่านช่วงเวลาตรงนั้นแหละครับการเปลี่ยนถ่ายอลอนโซก็รู้สึกชื่นชมอย่างมากครับกับเด็กคนนี้ว่าเป็นนักฟุตบอลที่โค้ชทุกคนต้องการใจกว้างมากในการเล่นคิดถึงทีมมาก่อนเสมอเป็นนักบริหารจัดการตัวยงครับและที่สำคัญคือจะส่งเสริมผลักดันให้เพื่อนร่วมทีมเนี่ยเปล่งประกายขึ้นมายกระดับในเรื่องของคุณภาพและศักยภาพขึ้นมาและถ้าเราลองเจาะลึกเข้าไปอีกนะครับว่าคุณสมบัติของซูบิเมนดี้ในฐานะของการเป็นมาเอสโตรยุคใหม่เนี่ยมันมีอะไรบ้างอันดับแรกครับรักษาตำแหน่งการยืนเล่นอย่างสม่ำเสมอพื้นที่ถ้าเราลองไปดูใน heat map นะฮะการยืนค่าเฉลี่ยของเขาเนี่ยมันจะอยู่ประมาณหน้ากรอบเขตโทษของตัวเองจนไปถึงกลางสนามเรียกได้ว่าอยู่เป็นที่เป็นทางครับไม่ได้วิ่งพล่านไปทั่วอะไรขนาดนั้นแต่ไอ้พื้นที่ตรงนี้แหละครับมันคือยุทธศาสตร์รับจ่ายเติมขึ้นไปซ้อนเรียกบอลกลับมาเปลี่ยนแกนแล้วก็ทำให้เพื่อนร่วมทีมนั้นมีพื้นที่ว่างในการเล่นมากขึ้นโดยที่ตัวเขาไม่เคยทิ้งพื้นที่ของตัวเอง2คือเป็นจุดเริ่มต้นของทีมเสมอครับยุคปัจจุบันเนี่ยเราก็มักจะได้ยินคำว่าการ build up จากด้านหลังซึ่งเป็นแบบนั้นแหละครับในฐานะของการเป็นมิดฟิลด์เชิงรับเขามักจะเป็นตัวเลือกแรกเสมอของผู้เล่นตำแหน่งเซนเตอร์ฮาฟที่จะฝากบอลขึ้นมาจากซีซั่นที่ผ่านมาครับ 2024-25 เขารับบอลในตำแหน่งหน้ากรอบเขตโทษของตัวเองเนี่ยจากเซนเตอร์ฮาฟเนี่ยนะมากถึง 285 ครั้ง นั่นเป็นตัวเลขที่บ่งบอกถึงความสำคัญครับ ข้อต่อมาคือต้องเอาตัวรอดให้เก่งครับ เพราะคุณคือเป้าหมายหลักแน่ๆ ลองจินตนาการตามครับว่าตำแหน่งนี้คือคนที่จะต้องไปรับบอลและบิวอัพขึ้นมา นั่นหมายความว่าคุณจะต้องใช้เวลาอยู่กับลูกบอลมากที่สุด และคุณก็จะกลายเป็นเป้าหมายที่ผู้เล่นฝั่งตรงข้าม พยายามจะวิ่งบีบเข้ามา pressing เพื่อจะแย่งฟุตบอล เพราะฉะนั้นต้องมีคุณสมบัติในการเอาตัวรอดครับ ซึ่งซูบิเมนดี้ถือว่าทำได้ดีมากๆครับ มีทักษะในการเอาตัวรอดได้แบบไม่เสียบอล และมันก็เพิ่มเติมขึ้นมาด้วยตัวเลขที่มันยืนยันก็คือ การจ่ายบอลสำเร็จจากตำแหน่งหน้าปากประตูตัวเอง เวลาโดน pressing มาครับ เอาตัวรอดและออกบอลเข้าเป้าสำเร็จ 88% ครับ ถัดมาก็คือคุณสมบัติพื้นฐานครับของการเป็นมิดฟิลด์เชิงรับ ก็คือคุณต้องแย่งบอลได้เก่งด้วย ซึ่งตัวเลขตรงนี้ครับซูบี้แย่งบอลจากคู่แข่ง เวลาที่ขึ้นเกมรุกเข้ามาในแดนของตัวเอง ได้มากถึง 235 ครั้งครับ เป็นตัวเลขที่สูงที่สุดในลาลิก้าซีซั่นที่ผ่านมา ไล่เลียงไปถึงคุณภาพการออกบอลครับ มันก็เพิ่มเติมมาตรงนี้แหละครับ ทั้งสั้นทั้งยาวสามารถฝากความหวังได้ ในซีซั่นที่ผ่านมาครับซูบิเมนดี้จ่ายบอลสำเร็จ 1,538 ครั้ง มากเป็นอันดับ 3 ของมิดฟิลด์ในลาลิก้า และแม่นยำเป็นอันดับ 3 ของลาลิก้า การวางบอลยาวสำเร็จถึง 86 ครั้ง มากเป็นอันดับ 3 ของลาลิก้า สุดท้ายครับ คุณสมบัติที่มันจะบ่งบอกได้ว่า คุณคือมิดฟิลด์ตัวรับในยุคใหม่ ก็คือการเปลี่ยนจากเกมรับเป็นรุกให้ได้ครับไอ้ตรงนี้แหละครับที่มันจะวัดกัน เรื่องของเกมรับคือเรื่องพื้นฐานครับ แต่สิ่งที่มันจะเพิ่มเติมเข้ามาแล้วมันก็จะแบ่งเกรดนะครับว่าใครคือมิดฟิลด์เชิงรับเป็นมาเอสโตรในยุคใหม่ได้ คุณต้องมีเซนส์ในการขึ้นเกมรุกได้ด้วย เมื่อคุณโดน pressing เข้ามา ดิ้นหนีหลุดออกมาได้ หรือเอาตัวรอดมาได้ ไอ้เสี้ยววินาทีตรงนั้นแหละครับ มันจะเป็นการบ่งบอกว่าคุณเจ๋งแค่ไหน ซึ่งซูบี้ทำได้ดีมากๆครับ แล้วไม่ใช่แค่การเอาตัวรอดแบบจ่ายบอลระยะสั้น แปะออกข้าง แปะออกซ้าย แปะออกขวา แต่มันเป็นการขึ้นเกมรุกโดยวางบอลในระยะยาว ค่าเฉลี่ยในการออกบอลแต่ละครั้งของซูบิเมนดี้นะครับ คือระยะทาง 18 หลาครับ เห็นภาพเลยใช่ไหมครับ ไม่ใช่เป็นแค่การแปะแบบ 5 หลา 10 หลา 5 หลา 10 หลา แต่ออกทีเนี่ย 18 หลา กินแดนขึ้นไป และมากไปกว่านั้นครับ ไม่ใช่แค่การออกบอล แต่เป็นการพาบอลขึ้นไปเองได้ด้วย เขามีทักษะในการ เลี้ยงหลบพาบอลขึ้นไป อย่างน้อยเนี่ยกินแดนขึ้นไป 10 หลา 20 หลาทำได้ครับ ซึ่งตรงนี้ถ้าใครยังจำกันได้นะครับ ในศึกยูโร 2024 ที่ผ่านมา มันเป็นหนึ่งในจุดสร้างความแตกต่างระหว่างตัวเขากับโรดรี้มิดฟิลด์ตัวรับตัวหลักของทีมชาติสเปน โรดรี้เนี่ยอยู่ในความเสถียรครับ รับบอลจ่ายแม่นยำ แต่ถ้าวัดในเรื่องของการแบบกินระยะขึ้นไป พาบอลขึ้นไปเอง ตรงนี้เนี่ยมีการวิเคราะห์ออกมาว่าซูเมดี้ดูเหนือกว่าเล็กน้อยครับ ซึ่งมันจึงเป็นเหตุผลที่ทำให้หลายๆคนนั้นไปนึกถึง เซกิ บุสเกตในร่างทองยุคที่เล่นให้กับบาร์เซโลนาคราวนี้ครับเราวิเคราะห์กันต่อมาร์ติน ซูบิเมนดี้ในสีเสื้อของอาร์เซนอลจะเข้ามายกระดับให้กับทัพปืนใหญ่ได้อย่างไรตรงนี้น่าสนใจครับเพราะมีบทความจาก The Athletic ครับสื่อดังของอังกฤษเนี่ยชี้เป้าให้เลยครับว่าทำไมต้องเป็นซูบิเมนดี้ถ้าเรามองอาร์เซนอลในปี 2 ปีหลังที่ผ่านมาครับภายใต้การนำทีมของมิเกล อาร์เตต้าแดนกลางของอาร์เซนอลโอเคครับอาจจะดูลงตัวและมีความสมดุล โดยเฉพาะในตำแหน่งแดนบนอย่างเดคแคนไรซ์และมาร์ติน เออเดการ์ดแต่สุดท้ายแล้วเนี่ยตัวรับอย่างโทมัส ปาเตหรือแม้กระทั่งมิเกล เมริโนลองมองภาพใหญ่ก็ได้ครับว่าทุกชื่อที่ไล่เลียงมาเนี่ยมันมีความใกล้เคียงกันมากครับและคนที่เป็นคนคุมจังหวะเป็นวาทยากรของวงออเคสตรามันยังไม่ชัดครับมันขาดคน control ขาดคนที่ทำให้แดนกลางมันเสถียรมันนิ่งซึ่งบวกกับตำแหน่งที่มันว่างลงเพราะว่าจอร์จินโญ่ย้ายทีมออกไปเรียบร้อยแล้วมันจึงเป็นเหตุผลว่าทำไมอาร์เซนอลต้องการมาร์ติน ซูบิเมนดี้ที่มีคุณสมบัติครบถ้วนและอยู่ในพื้นที่ที่มันถูกต้องส่วนมิดฟิลด์เชิงรับตัวหลักที่เคยใช้งานมาอย่างโทมัส ปาเต้ก็อยู่ในวัยที่ใช้ว่าใกล้ร่วงโรยได้แล้วครับกำลังจะย่างเข้าสู่32 ปีเพราะฉะนั้นซูบิเมนดี้จะเป็นตัวเลือกแรกของอาร์เตต้าแน่ๆครับในตำแหน่งเบอร์ 6 และสิ่งที่แฟนปืนคาดหวังได้ก็คือการขึ้นบอลจากกลางสนามนี่แหละครับมันมีสถิติอันนึงครับที่น่าตกใจมากถ้านับจากซีซั่นที่ผ่านมาอาร์เซนอลเป็นทีมที่จ่ายบอลขึ้นหน้าจากบริเวณกลางสนามเนี่ยน้อยที่สุดในลีกนะครับเพราะเวลาการขึ้นเกมรุกเนี่ย ส่วนใหญ่เนี่ยมันจะเป็นแพ็คในภาพจำก็คือจะมีนักเตะจากฟูลแบ็กเข้ามา invert ซึ่งส่วนใหญ่ก็จะเป็นทางซ้ายและก็มีมิดฟิลด์เชิงรับเนี่ยคอยประคองให้สิ่งสำคัญก็คือเราก็จะเห็นตัวบนนะครับทั้งเดคแคนไรซ์มาร์ติน เอเดการ์ดลงมาล้วงบอล ลงมาเชื่อมเกมจากกลางเพื่อจะพาบอลขึ้นไปข้างหน้าซึ่งตรงนี้แหละครับมันจึงทำให้ขุมกำลังในแนวรุกในจังหวะโจมตีเนี่ยอาร์เซนอลก็ต้องรอทั้งเอเดการ์ดรอทั้งไรซ์เติมขึ้นไปในพื้นที่ที่มันถูกต้องและเหมาะสมมันจึงทำให้การขึ้นเกมในแต่ละครั้งของอาร์เซนอลเนี่ยใช้เวลามากเกินไปแต่ถ้ามีมาร์ติน ซูบิเมนดี้เข้ามาปักตรงนี้ครับในตำแหน่งเบอร์ 6 ด้วยคุณสมบัติที่เราไล่เลียงมาครับบางทีครับทั้งเอเดการ์ดและเดคแคนไรซ์อาจจะไม่ต้องใช้เวลามากในการลงมาเชื่อมเกมหรือมาล้วงลูกบอลด้วยตัวเองแต่ซูบี้เนี่ยสามารถพาบอลขึ้นไปได้ กินแดนขึ้นไปได้จ่ายบอลในระยะทางจากค่าเฉลี่ยถ้าเราอ้างอิงของซีซั่นที่แล้ว18 หลาเนี่ยมันสามารถเข้าไปถึงในพื้นที่สุดท้ายได้เลยไอ้ตรงนี้แหละครับที่มิเกล อาร์เตต้าคาดหวังไว้เหลือเกินว่าซูบิเมนดี้จะเข้ามาและยกระดับแดนกลางของอาร์เซนอลได้ ภาพจำในการใช้เวลาขึ้นเกมตีโอบล้อมจ่ายบอลเป็นตัวยูจากซ้ายขยับมาขวาขวาขยับมาซ้ายมันอาจจะลดน้อยลงครับถ้ามีมาเอสโตรอย่างซูบิเมนดี้เดคแคนไรซ์เอเดการ์ดก็จะมีสมาธิในการเล่นพื้นที่แดนสุดท้ายเยอะขึ้น โดยที่ไม่ต้องเปลืองพลังงานในการลงมาล้วงบอล มากเกินไปและสำคัญครับในการแทงบอลตรงขึ้นไปข้างหน้าของซูบี้หรือแม้กระทั่งการกินตัวพาบอลขึ้นไปในระยะสุดท้ายหรือเข้าไปสู่หน้ากรอบเขตโทษของคู่แข่งเราน่าจะได้เห็นแล้วครับและนั่นคือเหตุผลทั้งหมดครับว่าทำไมมิเกล อาร์เตต้าถึงอยากได้มาตินซูเบนดี้เหลือเกินครับในตำแหน่งมิดฟิลด์ตัวรับเบอร์ 6 ซึ่งมาพร้อมกับแพ็กเกจของคำว่า Maestro ตัวรับยุคใหม่ต้องเป็นแบบนี้ครับคราวนี้เนี่ยมันก็ขึ้นอยู่กับผลลัพธ์แล้วครับว่าเราจะเห็นสิ่งนี้เกิดขึ้นจริงหรือเปล่ากับอาร์เซนอล ฤดูกาลใหม่ถึงตรงนี้แฟนๆอาร์เซนอลคิดเห็นอย่างไรนะฮะชอบใจมากน้อยแค่ไหนกับมาตินซูบิเมนดี้ลองแสดงความคิดเห็นเข้ามาแลกเปลี่ยนกันได้เหมือนเดิมนะครับและก็ติดตามผลลัพธ์ไปพร้อมๆกันครับในฤดูกาลใหม่วันนี้ลาไปก่อนนะครับกับ Footballista Story แล้วเจอกันใหม่ครับสวัสดีครับ